สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอรินคงสิริ ขอนำเสนอหนังสือพระราชนิพนธ์เรื่องข้าวไทยไปญี่ปุ่น หนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่กรุงโตเกียว ทรงร่วมงานและบรรยายพิเศษเรื่องข้าวไทยตั้งแต่สมัยโบราณ ขอเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์กันเยอะๆนะคะ รับรองว่าได้ทั้งสาระ ความรู้ และความตื่นตาตื่นใจ กับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั่วโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ
โห มุมหนังสือพระราชนิพนธ์
แอนตาร์กติกา หนาวหน้าร้อน พระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศนิวซีแลนด์และแอนตาร์กติกา ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก การเดินทางของพระองค์คือการศึกษาดูงาน ไปถึงน้ำแข็งในแอนตาร์กติกา แท่งน้ำแข็งขนาดใหญ่ยื่นลงไปในทะเลแอนดี เป็นธรรมชาติที่สวยงามมาก
น่ามหัศจรรย์จริงๆ อย่างนี้ต้องชวนเพื่อนๆมาอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ด้วยแล้ว พวกเธอพวกเธอ ไปหาอะไรสนุกสนุกทำกัน รับรองได้ทั้งสาระความรู้และความตื่นเต้น
ไปไหนหรอซอและ สนุกจังเลยหนังสือพระราชนิพนธ์มีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะแยะ
นี่ถ้าเราชวนเพื่อนๆ ชวนน้องๆ มาเรียนรู้หนังสือวันละหนึ่งเล่ม รับรองว่าเราจะได้ความรู้มากกว่านี้แน่นอน
พวกเธอพวกเธอไปเรียนรู้หนังสือพระราชนิพนธ์กัน
สวัสดีแดรคูลาผู้น่าทึ่ง ฉันคิดถึงเธอจริงจึงมาหา โลหิตดีมีพอหรือทุกเวลา หรือขาดแคลนดังประปา ที่บ้านเรา
ถึงเวลาแล้วทุกคน
วันนี้เรามาศึกษาเรื่องขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้กันนะคะขั้วโลกเหนือหรืออาร์กติก และขั้วโลกใต้หรือ
แอนตาร์กติกาครับ
เก่งจังเลย ซอและนายไปรู้มาจากไหน
ก็เราศึกษาหาความรู้มาจากหนังสือพระราชนิพนธ์น่ะสิ
อ่ะงั้นซอและออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสิคะ
ผมได้ศึกษาหาความรู้มาจากห้องสมุดของโรงเรียน มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของโรงเรียนอนุบาลท่าแพ มีกิจกรรมหลากหลายดังนี้ เช่น
กิจกรรมแนะนำหนังสือพระราชนิพนธ์หน้าเสาธง กิจกรรมอ่านคล่องร้องเล่นเต้นเพลงพระราชนิพนธ์ กิจกรรมชวนกันอ่านวานมาฟัง กิจกรรมตะกร้าความรู้สู่หนังสือพระราชนิพนธ์ และกิจกรรมบิงโกพิชิตหนังสือพระราชนิพนธ์
เห็นไหมล่ะ ว่าหนังสือพระราชนิพนธ์ให้ความรู้และควรค่าแก่การอ่านเป็นอย่างยิ่ง